200 กว่าบาท โอ้ย ผมจับฉลากได้
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
ได้ยินว่าอยู่
เออ เอียนว่าเจ้าจับโตทันมาได้ อาจิโร่ที่เขามาใหม่เห็นบ่
ครับ
เออ หันไปซื้อประมาณอยู่ 300 400
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่กำลังเข้ามารับชมช่อง
ไปหัว
กินตกเที่ยวแชนแนลนะ
เจ้าคือหมานเดี๋ยวมันตื่นจับได้
มากับสภาพอากาศหนาวๆ
ผมได้แต่เสื้อ
14 องศาครับพี่น้อง
ผมจับได้เนี่ย
ผมได้เสื้ออย่างเดียวไหม
สำหรับมื้อนี้ทีมงานของเฮามาแข่งแมตช์บ่อตกปลาหนองกุงฟิชชิ่งแม่นบ่ หนองกุงฟิชชิ่งครับ แมตช์ 30,000 หนึ่งหัว
เห็นหมดเพราะว่า
10,000 หนึ่งหัว 5,000 หนึ่งหัวครับพี่น้อง มาด้วยสภาพอากาศที่หนาวเหน็บ <laughs> บรรยากาศสุดยอดครับมื้อนี้ ช่วงนี้ช่วงเช้าๆ นะครับ เป็นการลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน เวลาการแข่งขันก็สิประมาณ 2 โมงครึ่งนะครับ 2 โมงครึ่งนะครับ ทีมงานก็หัวก็มาฮอดได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง แต่งเบ็ดเรียบร้อยครับพี่น้อง ก็เหลือแต่รอเวลาทำการครับ รอเวลาทำการ มื้อนี้ก็สิมีเซียนโอ เซียนไพ เซียนฟุกนะครับ แล้วก็เซียนพงษ์นะครับ แล้วก็ผมนาเล็กครับพี่น้อง จังใดก็เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันครับ มื้อนี้บรรยากาศเช้าๆ นะครับ แต่ว่าพอแต่ออกแมตช์แข่งยามใดนี่ สุดยอดเลยพี่น้อง <laughs> 14 องศา 12 องศาครับ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ นานานักกีฬาตกปลากัน
นะครับ สำหรับการแข่งขันนะครับ
มากันหลายครับนะครับ
นะครับ เริ่ม
เป็นแมตช์จองคันครับพี่น้อง จองคันนะครับ
เพราะว่าเนื่องจาก
ราคาคัน
มาลงทะเบียนนะครับ
คันละ 650 บาทครับพี่น้องนะครับ นักกีฬาตกปลาก็กำลังมากันหลายครับพี่น้อง เอาเลยก็ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ่อตกปลาครับ บ่อเนื้อที่ก็ประมาณ 20 ไร่ได้บ่ ฮอดบ่ เซียนฟุก 15 ไร่ เซียนฟุกพกความมั่นใจมาจักเปอร์เซ็นต์นี่
50 50
50 50 เนาะ เพราะว่าอากาศมันหนาว <laughs> สภาพอากาศหนาวครับ แต่งเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับบ่าวเล็กก็สิเล่นสายหวานคือเก่าแหละครับพี่น้อง สายหวาน ล่าปลานิล ปลาในบ่อก็สิพวกปลาสวาย ปลายี่สกนะครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวจังใดก็มาลุ้นกันครับ รอเวลาทำการ เตรียมโต เตรียมโต เอาตีซ้ำ ตีแล้ว
เตรียมโตนะครับ ให้ได้ครับเตรียมโต ปัดเตรียมโตตีนะครับ
จะเฝ้าตีนี่ ตีบ่แห้งแล้ว เขาเจ้าตีเบิดแล้ว เอาแล้วรู้ว่าเจ้าเหรียญมาดิเนาะ เดี๋ยวไอ้ที่ลงเบอร์95นี่ละขั้นมูไว้
ข้าวตีเบ็ดนะครับผมแต่ว่ายังพอเงียได้
ไล่แต่ 91มา แมน นั่น91ก็มาหา95ตีรถตีรถ บ่ตีไกลดอกสายปลานิ่นไปครับพี่น้องเริ่ม
ตอนนี้8:29 นาทีอยู่นะครับ แบบนึงนะครับ เอาตาชั่งกลางเป็นหลักนะครับก็เอาอันเวลา ของในโทรศัพท์นะครับเอาเวลาตาชั่งเป็นหลักนะครับ ตอนนี้เวลา8:30 นาทีครับตีเบ็ดได้เลยครับผม ขอให้
บ่บอกกับจิตีดิ
โชคดีครับผม ทุกทีมงานนะครับ มาทุกทีมงานนะครับสำหรับการลงทะเบียนนะครับขออภัยนะครับเพราะว่าทีมงาน
เริ่มแล้วครับพี่น้องไป ลุยลุยลุย
เนื่องจากนักกีฬานะครับมา ให้การตอบรับนะครับอย่างล้นหลามนะครับก็เลย ทราบซึ่งต้องขออภัยสำหรับการที่เขาลงทะเบียนได้นะครับ มาเลี้ยวเตรียมตัวนะครับมาเลี้ยวเตรียมตัวกับ
ต้องไปติดทางพุ่นก็เจ้าเด้อ
เบิ่งนะครับเบิ่งด้วยกันนะครับ
ลงเบ็ดไม่แรงพี่น้องอ้าวลุ่นลุ่นลุ่น
ปลาไส้นะครับไส้เอกนะครับ 1.80 นะครับสำหรับไส้เอกวันนี้นะครับเงิน 30,000 นะครับ 1.80 นะครับผมไส้ร้องหัวแรกนะครับ 1.10 นะครับผม ไส้ร้องที่สองนะครับ 2.20 นะครับผม ปลาน็อกนะครับ
เริ่มตีเบ็ดแล้วครับพี่น้องเริ่มตีเบ็ดแล้ว
1.60 ครับ
รุ่นกัน บาท ไปจี
สำหรับสร้างป่านะครับสำหรับตั้งตรงข้ามนะครับเอื้อนมาเลี้ยวได้นะครับผม สำหรับการมาสร้างป่านะครับขอให้เอาบัตรติดโตมานำนะครับบ่
เขาอันคนบึงโจรด้วยเนาะ
นะครับถ้าเลือก
ลงเป็นคนบึงโจรเลยเออ
ขออนุญาตนะครับต้องบัตรต้องติดโตที่เพื่อต้องตรงกับทางเปลี่ยนน้ำนะครับเนาะ
อ้าวตีเบ็ดแล้วก็พากันเดิน หาที่รับครับที่นอนนะครับบาดนี้ หลังจากตีเบ็ดไปแล้วก็เตรียมตัวครับ
สวย
มื้อนี้จักเปอร์เซ็นต์เส้นพงมื้อนี้
ว่าสิเอา100ละเหลือ50
ตามดอก ตีรอดหนาวจวด ให้มันกินก่อนยังว่ากัน
ดีเลยแบบ
ไหว หลิวมา
สร้างปลาครับ ทางไหนครับ สร้างปลาครับ มาเร็วไปครับนะครับ
หลิวคือส่งได้สั่งเร็วเด้อหลิว
อย่าซิ่งหลายนะครับ มาเร็วค่อยๆขับนะครับผม ค่อยๆขับ บ่ต้องซิ่งครับ เดี๋ยวมันลงบ่อนะครับ ค่อยๆขับ เราสลับมาเร็ว ต้องเอาความปลอดภัยของนักกีฬาเป็นหลักนะครับผม ฝากมาเร็วนะครับ สำหรับหมายหน้ากรรมการนะครับ อยู่สายยาวนะครับ
เสียงหยัง อย่าว่า อย่าว่าเสียงกันเลื่อยตัดไม้เถอะเว้ย
สายสั้นบ่อนุญาตให้เล่นนะครับเด้อ สำหรับทิชชู่นะครับ ทิชชู่นะครับ ให้เล่นที่หมายฟรีได้นะครับผม สร้างปลามาตัวแรกครับ สร้างปลามาตัวแรกก็เป็นปลาสวายครับ ทีมงานไหนนะครับผม ตกบัตรครับ
ทิชชู่
SJ ก็ ฟิชชิ่ง
เหมือนตุ้งติ้ง
อ๋อหมายเลขพัน
คิดว่า
อันนี้ก็
แม่นบ่ คือทิชชู่นี่ตุ้งติ้งแม่นบ่ ตุ้งติ้งบ่มีตะกร้อ
บ่ให้เล่นได้ ยกเว้นตะกร้อ
ยกเว้นตะกร้อ
กับตะกั่ว คือตะกั่ว
ทีมงาน SJ ฟิชชิ่งมุกดาหารนะครับ SJ ฟิชชิ่งมุกดาหาร
นี่แหละไปเถียงกันอยู่
หมายเลข 104 ครับ
โอ้ย ก็ยังว่านี่ บ่ต้นตาลนี่ บอกแล้วว่าผู้เจ้าอยู่ในโซนสตูเจ้า ผมให้เล่นได้ทุกวิธีทาง แต่ยกเว้นตะกร้อกับตะกั่ว คือให้เล่นได้นี่คือ บอกเลยว่า
อันนี้นะครับ SJ นะครับ มีสายที่ 10 60 นะครับ
คุณก็ไปใส่แต่ไปมันเอาปลาบึกไอ้เนี่ยเนี่ย เรียบร้อยเจ้า จบเรียบเลย
ไส้ร้อง 1.10 กับ 2.20 ครับ
ไป
จุ่มเต็มนะครับ จุ่มเต็มครับกรรมการ
เออ วางเลย วางเลย
เอาเตรียมตัวครับ กดตาชั่งเซ็ตซีโร่แล้วก็ขึ้นชั่งเลยครับ SJ ฟิชชิ่งมุกดาหาร รอน้ำหนักครับ รอตาชั่งล็อกนะครับ น้ำหนักครับ 0.79 ครับผม จดสกอร์ไว้ครับ ตอนนี้เวลา 8 โมง 35 นาทีครับ
ตัวปลาพี่น้อง ปลาจีน ปลาจีน
ตัวน้อยกว่าตั้งหลาย
โอ้ ใส่สวยครับพี่น้อง ใส่สวย มีลุ้นครับ มีลุ้นครับตัวนี้
มีลุ้น มีลุ้น
เบิ่งครับพี่น้อง
มา มา
ปลาจีนไซส์สวยครับพี่น้อง นี่
เอามา
โล 3 อยู่ ฮอดบ่ คือโลน้อยๆ เนาะ จุ่มครับ
เจ้าไปเบิ่งของเราบ่
คือเสียด จุ่มคือเสียด เสียด
เทียบกันเลยตัว น้อยกว่าของเรา
น้อยอยู่น้อยหนึ่ง แต่ว่าโลน้อยๆ โลเท่าไหร่บุ
โลนิดเดียว โลหนึ่ง
โอ้ สวยครับ สวย สวย สวย
เอามาแต่ได้ทางกระทะมัน
ไปดูเลยครับ
แต่ว่าถูกของเจ้าบ่ได้
สวยครับพี่น้อง
มันจะบางอยู่นะ
มีรุ่น มีรุ่น
ใช่ จะบาง เล็กกว่าอยู่
น้อยกว่าของเจ้าเล็กกว่า จุ่มเด้อ
ครับพี่น้อง เนี่ยของทีมเฮาเข้ากับเงียบ มีปลาอีสกน้อยขึ้นตัวหนึ่ง บรรยากาศกันหนาวๆ หนาวแฮง ปลาก็กินห่างๆ ครับพี่น้อง ทีมงานหนองสะแบงครับพี่น้อง
คือว่าจะยังเงียบ
ทีมงานคนบึงโจดเฮาก็เบิ่งครับ สอนหลอนเช่นแหลนครับ สอนหลอนเช่นแหลน
น้ำเนี้ยมองหน้า มองหน้าชัดๆ เลยนี่เนี่ย
เซียนผู้ว่าไงเซียนผู้ เป็นไงเฮา โอ้ย
ผมอยากจะทางเมียบ้านครับตอนนี้
สภาพอากาศครับพี่น้อง สภาพอากาศบ่อำนวยครับ นี่เฮาต้อง มื้อนี้ก็ถือว่ารอดแห้วครับ รอดแห้วอยู่
รอดแห้วครับ
เซียนฟุกได้อัดอยู่ เออ ตัวหนึ่งแต้มหนึ่งครับ แต่ว่าก็บ่สามารถเอาไปชั่งได้ครับ มันหลุดไซส์หลายโพดพี่น้อง หลุดไซส์หลาย ก็ยังรอลุ้นช่วงบ่ายกันต่อไปครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจังได๋ แต่ว่าสภาพอากาศก็เหมือนเดิมครับ ช่วงสายๆ มาเนี่ยค่ะ เท่าไหร่ 12 องศาบ่ 12 องศาบวกกับลมมรสุม โอ้ จังๆ ครับ แมตช์นี้ หาบแห้ว นี่คือเก่าหั่นละพี่น้อง เออ มันเฮ็ดจังได๋ล่ะ เซียนโอลุ่มแม่น้ำซีก็มาครับมื้อนี้ เซียนพงลุ่มแม่น้ำห้วยโจดมาครับ เซียนฟุกลุ่มแม่น้ำหนองหวายครับพี่น้อง ลุ่มแม่น้ำหนองหวาย
ไม่ว่าลุ่มแม่น้ำเสียวแน่ ลุ่มแม่น้ำเสียวแต่เนาะ
เออ คือเก่าละพี่น้อง บ่บอกหยังหลายดอกคลิปนี้ ปากแตกครับ ปากแตก อย่าถามหาถึงเคล็ดลับวิชาครับ บ่มีครับ เบิดแล้ว เบิดวิชาครับมื้อนี้ บ่าวเล็กอุตส่าห์กับทีมงานสะสมไว้เป็นปีครับวิชา มื้อนี้ออกมาใส่จนหมดเกลี้ยงตับ เหลืออย่างเดียวครับพี่น้อง เหลืออย่างเดียว เหลือแต่สิเก็บของกลับบ้านครับเดี๋ยวนี้ จำทางเมียได้อยู่ อู้ พี่น้อง อ่ะ เอา โอเค เดี๋ยวถ่ายแค่ชั่วโมง ปลา อัดปลา
1.96 ที่ 5 ครับ หนุ่มเรนู 1.83 ที่ 6 ครับ
อัดปลา อัดปลาพี่น้อง อัดปลา
1.73
น่าจะเป็นปลาจีน
เอาไปเลย อัดก่อน อัดก่อน บ่ต้องสนใจครับ ทุนปลาจีน อัดก่อน อัดก่อนนะ
เอาตัวก่อน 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 เอาตัวก่อน
สวาย
เอา
2.49 ที่ 4 มหาเศรษฐี 2.16 ครับ
มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว อุ้ย ไซส์งาม ไซส์งาม
ตัดสินนะครับ ปลาเกมนะครับ ปลาไซส์เอก ไซส์รอง แล้วก็ปลาใหญ่
ว้าย
เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อย ทีมงานเขยหยาบอัด รอน้ำหนักครับ
2.09 ครับ
จับค่าเลยเด้อบัว เอ้ย
นะครับ มีผลนะครับตัวนี้
รอน้ำหนัก เฮ้ แปะทุ่นขี้กันวะ
ปลาตัวนี้ครับ ทีมงานหมีใหญ่ครับ มีผลต่อไซส์รอง 2.0 นะครับ
จักโล
อัปเดตนะครับ
เท่าไหร่ก็ ปลาน้ำหนักดิ โอ้
2.2 โอ้ โอ้ มันเหมือนไวละ
มันขวมติ
เล่น 2.2
เฮาคือสิมีโมเมนต์แบบนี้บ่ คิดว่า
มันต้องมี ก้าวขาได้ออกจากบ้านมื้อเช้า
มื้อเช้านี่ขี้ ตื่นขึ้นคือขี้เลย ขี้แล้วก็มือข้างซ้ายนี่ละล้างขี้นี่
อันเมียพร้อม เอ้า ตีลงหั่นคือกินข้าวเมื่อยติ
พอแต่มาปุ๊บ ก็มือซ้ายนี่แหละมาปั้นเหยื่อ สรุป ขี้แล้ว
ถ้าตีลงหั่นเลยนะ
เอา เอา ฮึด ฮึด สวน สวน
ก็อย่าสิตีเหยื่อเต้าบัดนี้ เวลาที่เบิด
สุดท้ายเนาะ ปั้นอยู่ท้ายเนาะ เอา จัดไป ปั้นอยู่ท้ายเหรอวะ
ตีปุ๊บกินปั๊บครับ
ป่วน เว้าไปก็ได้
เหลือนะครับ เหยื่อบอนะครับ
ว่าแล้ว เป็นได มาตรฐาน แอคชั่น แอคชั่นสวยวะ หน้ามัน <laughs> เหนียวตุ้ย ว่าแล้ว ความหมาย ไอ้ไล่สายมันเข่งอิงติ่งก็เลยว่างเลย เรียบร้อย
มหาเศรษฐีครับ 2.1
โอ้ย
2 ครับ หมีใหญ่ครับ 2
ปลายังพี่น้อง ไม่ง้างเลย ปลายังวะ เฮ้ย ปลายังว่าง้างเลยวะ <laughs> โอ้ย พี่น้องเบิ่งโลด ช็อตสวยๆเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ย เหนียวตุ้ยเลย
สอฟิชชิ่ง 1.70 ครับ
โอ้ย ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด หลุดพี่น้องเอ้ย หลุด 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 หลุดจากตอพี่น้อง หลุดแล้ว
ปลายังน้ำอยู่เลย 2 โลกว่า
2 โล 2 เมิดบ่มีส่ำนี้แหละเนาะ ไผ่เนาะ <laughs> ปลาใหญ่เนาะ <laughs> เมิดแล้วล่ะ เอา ไม้หนึ่งพี่น้อง ลุ้นกัน เมื่อกี้นี่ โอ้ย งัดเหนียวตุ้ยเลยพี่น้อง เบิ่งก็สิเห็นอยู่ดอกว่าหั่น <laughs> อย่าเหี่ยวใส่โทรศัพท์กูเด้อ มาเห็นของแปลกมาจิง้างขึ้นมา จากล้างหน้าจอเลย เข้มปี๋เลย ฮะ <laughs> เด้าฟาน เด้าอันกะคุเงียเงียบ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  รอบนี้คือสิบ่เหนียวตุ้ยดอก เอ้า
15 นาฬิกา 38 นาทีครับผม
โอ้ย เสียงแหม แจ๋ว เอาเด้อ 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 ดีดดงเลยพี่น้อง อ่ะ ดีดดงเลย จังเลยยังวะ โดดดีดง บ่หมดย้อนหยัง ย้อนลูกสาวแม่ค้าเด้อนี่ เฮ็ดให้หมดหลาย <laughs> โทรไปสั่งอีกโลด คันลาวบ่ปล่อยลูกสาวลาวมาโลดบัดนี้ มาแล้วขออนุญาตบ่รับของเด้อว่าจั่งซี้ เก็บปลายทาง ขออนุญาตบ่รับของ <laughs> เจ้าต้องไปเอาโตลูกสาวเจ้ามาเดี๋ยวนี้ ข้อยจั่งสิรับของให้ ใจ
นี่มา นี่มา
เอาได เอาได เอาหมากลับบ้านบ่เฮา เอายัดมันลงกระสังโลด โตมันคือส่งเป็นตากินอยู่แหม
อันมันเป็นตาแซ่บ เพิ่นหันกินได้มื้อคืนแล้ว
โอ้ มื้อคืนเป็นตาแซ่บอยู่ บัว โตอยู่เฮียนน่ะบัว แต่ว่ามันหายโพด <laughs> กูว่าแล้ว
ว่าแล้ว
เอา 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 เออ เอามี มี มี จบ เออ เอา ไปครับพี่น้อง อัดปลาครับ สรุปฟังไหน ฟุก ฟุก ฝากเด้อ ได้อัดแท้ เอา อย่าว่า แม่นแท้เลย
โอ้ครับ อันนี้มันปลาครับ
โอ้ย ตะกร้อติดกัน โอ้ พี่น้อง แม่น
โกนนะครับ หมายเลข 245 ไม่มี
โอ้ บัก
ปลานิลโบ้ โอ้ สวยครับ เอา
โอ้ย กำลังม่วน กำลังม่วน โอ้ย ผมว่าสิมาถ่ายช็อตเด็ดอยู่หั่นน่ะ
เพราะว่ากำลังเอาคันเบ็ดของอันไอ้โยงมา
ครับ
ก่อนเลย
มันใส่ก่อนเลย ครับ
ตัวนี้นะครับ
โอ้ พี่น้อง
ไส้ร้องนะครับ มาลุ้นไส้ร้องครับ น่าจะไม่ทันนะครับเนาะ
ดึงอีหยัง ตะกร้อ ตะกร้อติดกันดิ เอาล่ะพี่น้อง เดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วมื้อนี้ สรุปว่าก็สิได้ปิดคลิปแล้วครับ สรุปแมตช์นี้ก็คือไข่แตกอยู่ แต่ว่าเป็นไข่เข่าเด้อพี่น้องเด้อ ไข่เข่า ไข่เข่าแตกครับ บ่แม่นไข่เป็นๆ บ่ ไข่เข่าแตก
อยู่บ้านนี้คือพ่อตะวันสวนแล้วเขาเจ้า
ปลานะครับผม เป็น
มันตัดออกเลย แม่น ปลาสิหลุดไปเลย
ของผู้ใดว่าของเจ้าของ
ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินตกเที่ยวแชนแนลนะครับ สำหรับคลิปต่อไป แมตช์ต่อไป ทีมงานเฮาสิไปไสก็ให้พี่น้องติดตามเด้อ บ่ได้ไปเบิ่งปลาเด้อครับ <laughs> ให้ติดตามไปเบิ่งครับ ว่าการเป็นอยู่เป็นใด
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เออ ว่ามันลำบากส่ำใดครับ การออกตกปลานี่ต้อง บ่ว่าจะเป็นเตรียมเหยื่อ เตรียมหมาย สภาพอากาศ ซุอย่างซุแนวครับ การเดินทางครับ มีผลนะครับ สำหรับแมตช์นี้ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับยาย ครับ เอาปลานิลจัก 6 โลนะยายเด้อ ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดร้านแล้วครับ ครับ คือเก่าล่ะยาย โอ้ย บ่หมาน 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 ครับ ครับ เอา 6 โลครับ ทีมงานหลายคนครับ สี่คน สี่คน เอาจัก 6 โล เอาใส่ปลาบ่อเด้อยายเด้อ ใส่ปลาบ่อประมาณ 6-7 ขีดนี่ละ ครับ โอเคเด้อยาย ใกล้สิฮอดแล้ว อีกประมาณ 2-3 กิโลครับ ครับ คือเก่าหั่นละ หากินบ่หมานครับ ครับ แค่นี้ละยาย โอเคครับ ครับผม